อยู่นะครับเป็น Ford นะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Everest หรือ Wildtrak นะครับ ก็สามารถติดตั้งตัว Novel นะครับ CarPlay Touch ตัว Pro นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำให้รถนะครับ ใช้งานดู YouTube ที วี Netflix ได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ เพียงแค่เสียบช่องนี้ครับ ช่อง USB ด้านล่างนี้นะครับ นะครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้มีซิงค์ระบายความร้อนให้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้กับรถที่ต่อจอเพดานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ซิม สี่จี ได้นะครับ แล้วก็รองรับ เอส ดี card นะครับ ตัวนี้ติดตั้งนะครับ ไม่ต้องเสียประกันด้วยนะครับ นำไปใช้กับรถรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆกันนะครับ อ่า ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการดูทีวีก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าดูทีวีนะครับ ก็จะมีช่องให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สมมติว่าดูช่องสามนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นช่องสามนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนช่องเราแตะ ซี เอช ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมีช่องอยู่ด้านข้างนี้ได้อีกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่า Workpoint ก็ได้นะครับ ระบบทุกอย่างในรถเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับ นี่
อาจารย์ดรคาแล้วไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋น
อ่า
ช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดหมู่ไฟ
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ YouTube แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นส่วน YouTube คำสั่งเสียงสามารถใช้งานได้นะครับ อาจารย์คง อ่า นี่ส่วนของ YouTube นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่า เพิ่มเสียงเบาเสียงอะไรใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ อ่า โอ้จอใหญ่มากนะครับ ใน Ford ตัวนี้นะครับ ใหญ่มากจริงๆ ครับ
กูขอโทษนะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวเราดูในส่วนของการแบ่งสองจอครับ แต่อันนี้เลยครับ
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกจ้ะ
ก็จะมีแอปนะครับ สมมุติเราเลือกเป็น Google Map ขึ้นมานะครับ Data ที่เราเปิดนะครับ ก็สามารถใช้ Google Map ไปนำทางไปได้นะครับ เดี๋ยวลองดู Lotus สารยา อ่า อารมณ์ประมาณนี้ครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเลือกจุดเริ่มต้นของเราก่อนนะครับ ทำงานรวดเร็วมากนะครับ ตัวนี้เป็นชิป Snapdragon แท้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังซอยหมู่บ้านชัชตาวิลล่า
อ่า ดู YouTube ไปดู
มีคนที่เก่งกว่ามึงใช้กูมาแล้วกัน
Google Map ไป นะครับ
ระวังตัวให้ดี
นี่
ไอ้คง
พี่บอกให้นะ
อยากดู Google Map เต็มจอนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยตัวเองก็ได้นะครับอ่าอันนี้เราสามารถมีวิดีโอออกมาปิ๊บตรงนี้เพื่อดูนำทางแผนที่ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยตัวเองผ่านระบบ Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดู Netflix ได้นะครับ เราสามารถดู Disney Plus อะไรได้หมดเลยนะครับ True ไอ ดี อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ตัวนี้สามารถทำให้เป็นระบบ CarPlay ไร้สายเหมือนเดิมได้นะครับ ทุกอย่างในรถเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรา test ใส่เกียร์ถอยหลังให้ดู เดี๋ยวเราเปิด YouTube ไปแล้ว
ถ้าหาทางออกไม่ได้
อ่ะเราใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ
รอบหน้านี่พี่แน่ๆ
อ่า ทุกอย่างในรถเหมือนเดิมเลยนะครับ
เขารู้จักคนหนึ่งครับ ที่สามารถถอนของได้
คือผมติดต่อมาเมื่อเช้าครับพอดีว่า
โอเคท่านใดสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่าย Novel หรือทาง Novel ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ